เอ้ย ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ทำไมนายถึงถูกบรรจุอยู่ในขวดอย่างดีเลย แต่ฉันเป็นแค่ใบพลูคาวเหี่ยวๆใบหนึ่ง
นายจำไม่ได้เหรอ หลังจากที่นายหนีไป ฉันถูกมีดที่แหลมคมตัด เอาไปตากแห้ง แดดแผดเผาอยู่หลายวัน ถูกบีบ ถูกสกัด ถูกกดดันหลายชั่วโมง
แต่นายรู้ไหม กระบวนการเหล่านั้นกลับดึงศักยภาพของฉันขึ้นมา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงถูกบรรจุในขวดอย่างดี
เช่นเดียวกับชีวิตของเราที่อาจดูเหมือนเรากำลังถูกทำร้าย มันกลับกำลังทำให้เราเติบโต โดยดึงเอาความสามารถในตัวออกมา
เหมือนกับพาวขวดนี้ ถูกสกัดอย่างละเอียดอ่อน และงานวิจัยกว่า 15 ปี จนในที่สุดออกมาเป็นเครื่องดื่มนี้ที่มีทั้งวิตามินซีสูง สารต้านอนุมูลอิสระโปรไบโอติกที่ดีต่อลำไส้ สารควอซิติน รูติน ช่วยต้านการอักเสบในปอดจาก PM 2.5
ไม่ว่าจะช่วงไหนของชีวิต พาวจะอยู่เคียงข้างคุณ ดื่ม ให้กับวันที่ดีและวันที่แย่ เพราะวันเหล่านั้น สร้างคุณขึ้นมาในวันนี้